ตรึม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 โอเคผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยผมก็อยู่ผม Np10 เจียเนี่ยนะผมก็วันนี้นะผมผมมี intro นะท่านผู้ชมนะโอเคนะผมเดี๋ยวผมจะดีดนิ้วนะหนึ่งสองเฮ้ย Np10 Channel ก็เป็นไงบ้างครับผมก็ intro ผมเป็นไงครับสวยไหมท่านผู้ชม <laughs> ทำเองนะท่านผู้ชมทำเองนะโอเคแล้วผมก็วันนี้ผมก็จะมาเล่นมินิเกมอ่าเหมือนเดิมนะผมนั่นคือฆาตกรนะท่านผู้ชมนะคือผมไม่มีจริงๆนะว่าผมจะเล่นมินิเกมอะไรโอเคผมก็ไปดูเกมกันเลยไป โอเคแล้วผมก็ตาแรกเราก็ได้เป็นเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมนะนั่นก็คือคนธรรมดาเนาะท่านผู้ชมเนาะเออปกติมันก็ได้เป็นคนธรรมดาไปแล้วนะท่านผู้ชมนะ เออ เออเป็นคนธรรมดา อะไรเนี่ยเออ โอเคแล้วผมก็ผมก็บอกแล้วนะท่านผู้ชมนะว่าอยากให้ผมเล่นมินิเกมอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะผม เอ้ยอะไรอ่ะ เอ้ย โอ้โหนี่กดอะไรไม่ได้เลยเนาะ เอ้ยอย่าเด้อย่าเข้ามาใกล้เด้
Okay.
เดี๋ยวผมตอนนี้เราก็ได้สองทองแล้วนะท่านผู้ชมนะเหลืออีกแปดทองนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็จะได้ธนูนะครับผม ขอก่อนนี่เป็นไงล่ะเอาแล้วเร็วกลัวเอ้ยเอ้ย
Run.
เฮ้ยโน โอ้ยแล้วเห็นตัวฆาตกรแล้วท่านผู้ชม
Okay.
ผมเป็นฆาตผมผมเป็นฆาตเฮ้ยผมเป็นตัวฆาตกรแล้วท่านผู้ชม ผมม่วงนะท่านผู้ชมนะผมม่วงผมม่วงเอ้ยเอ้ยชนะแล้วว่ะท่านผู้ชมมาโอเคเดี๋ยวผมไปดูอ่าตาต่อไปกันเลย กดกดเออ ปัญหาเรื่องกดเนี่ยมันมาทุก อี พี มันกดไม่ติดหรือมันดีเลยยังไงก็ไม่รู้นะท่านผู้ชมนะ เฮ้ยเปอร์เซ็นต์ตานี่ผมได้ว่ะท่านผู้ชมนะแต่ว่ามันมันมันน้อยอ่ะเอาง่ายๆคือมันน้อยอ่ะ เออ เฮ้ยจิ๊บ มาโอ้โหเหมือนเดิม เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ผมบอกเลย เหมือนเดิมเหมือนเดิม โอเคท่านผู้ชมนะก็อย่างที่ผมบอกนะท่านผู้ชมนะเออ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 โหนึกว่าจะตรงข้างล่างแล้ว โอเคท่านผู้ชมนะก็ช่วยกัน subscribe ผมด้วยนะท่านผู้ชมนะแบบกดติดตรงกดติดตาม
Okay.
แบบกดลงกดไลค์อะไรแบบนี้แล้วก็มีแบบอะไร อะไรแล้วอะไรล่ะเออแล้วมันมีอะไรล่ะโอ้โหผมนี่พูดไปเรื่อยนะท่านผู้ชมนะ เฮ้ยจ๊บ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 นี่เป็นไงเสียงโคตรเหมือน มันไม่ได้ช่วยอะไรเลย เดี๋ยวนะผมเอ้ยขึ้นนี้ได้ไหมโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราหลบตรงนี้นะท่านผู้ชม เฮ้ยมวยไผ่เห็นเอาดอกขึ้นตรงนี้ไปมองนี้มองนี้ขึ้นมองนี้โอเค จ๊บ โอเคนะผมก็อย่างที่บอกนะครับผมว่าถ้าใครอยากผมเล่นอ่ามินิเกมแล้วก็แบบพูดภาษาอีสานไปด้วยก็เม้นมาเลยนะท่านผู้ชมนะผมจะทำให้นะ จ๊บเออจ๊บเออจ๊บเออขึ้นไม่ได้เออจ๊บ อะไรอันนี้เป็นเหรอ เฮ้ยฆาตกรมันอยู่ไหนเนี่ยอยากโดนฆ่าว่ะ เฮ้ยจะเฮ้ยมันขึ้นไม่ได้ตรงนี้มันขึ้นไม่ได้เนาะ
Okay.
ถ้าขึ้นได้นะเสียเท่า เฮ้ยเฮ้ยกระตุกกระตุกค้างเอ้ยไม่ใช่ค้างมันเดินไม่ติดมันเดินไป เฮ้ยโตอีกแล้ว อืมหมอเป็ดหมอเป็ดยาเด้อ เฮ้ยอะไรอะใครเป็น โอ้โหมันสี่สองมันกันแล้วใครวะโอเครู้แล้ว ไอ้สีม่วงไอ้สีม่วงไอ้ไอ้นางม่วงท่านผู้ชมไอ้นางม่วง ไอ้นางม่วงไอ้นางม่วงโอเค เก็บทอง เก็บทอง เจ็ดอันแล้วท่านผู้ชมเจ็ดอันแล้ววะ แปดอัน เก้าอันศูนย์อัน สิบเอ็ดสิบสอง ไหนมันอยู่ไหน ผมยิงมันท่านผู้ชมผมยิงคนฆ่ามันเอง นอมันบอกมันไม่ได้เป็นวันท่านผู้ชม โนมันมาแล้ว ใช่ไหม ใช่คนนี้ไหม ไม่รู้รู้แต่ผมจะยิงมัน แต่ผมขอเอาน้ำยาก่อนเฮ้ยหายตัว
Okay.
เฮ้ยได้อะไรอ่ะผมได้อะไรอ่ะโอ้โหได้โอ้โหน้ำยาผมโอ้สโลเดี๋ยว นี่มันดีตรงไหนเนี่ย ผมนึกว่าผมจะได้หายตัวบ้าเอ้ย แป๊บนึงผมขออีกอันนึง โอเค หายตัวเยี่ยมเยี่ยมเราจะไปฆ่ามัน เราจะไปฆ่ามัน มันอยู่ไหน เหลือเท่าไหร่หมดแล้วโอ้โห โอ้โห โอ้ยดีดีนะมายิงก่อนทุกผู้ชมดีนะมายิงก่อน เฮ้ยอะไรผมกดยิงแล้วเมื่อกี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีนะเพื่อนมายิงก่อนไม่งั้นผมตายแน่เลย ไปละจุ้ยไปละจุ้ย เฮ้ยกดยิงพร้อมกันเลยว่ะดีนะมายิงก่อนไม่งั้นผมตายงงมากเออ เดี๋ยวผมไม่แลกนะเก็บเก็บเก็บอันนี้เอาเอาธนูดีกว่าท่านผู้ชมงงเฮ้ยยิงพร้อมกันเลยดีนะมันโดนก่อน อืม เฮ้ยธนูตกว่ะท่านผู้ชม เฮ้ยหลบได้นี้ได้ไหม ไม่มันมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วเราจะวิ่งขึ้นข้างบน แต่ตอนนี้หาบันไดยังไม่เจอ ไม่บันไดอยู่ไส บันไดอยู่หม่องใด มันยังไง นั่นไง เฮ้ยเราจะหาบันไดเนอะตอนนี้เรากำลังหาฆาตกรหาฆาตกรฆาตกรมันอยู่หม่องใด คิดผม ผมสันนิษฐานไว้นะ ไปมองไปมองเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฆาตกรอยู่ไหนอะ ถ้าออกมาเราจะฆ่ามัน เราจะฆ่ามันท่านผู้ชมเราจะฆ่ามัน เรารอดูก่อน ยังไงเราก็ชนะเพราะเวลามันเหลือสิบสี่วิ กดอันนี้แล้วก็หายตัวไปเฮ้ยเรารู้ได้ไงว่ามันหายตัวงงมาก เราจะไปยิงคนท่านผู้ชม โน่มันมาแล้ว ไป เว้ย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  บ้า เฮาชนะว้าเฮาชนะเว้ย เดี๋ยวผม ก็ดูจากเปอร์เซ็นต์ตานี้แล้วนะ เออเหมือนเดิมแหละท่านผู้ชมทุกคนคงรู้แหละว่าจะได้เป็นตัวอะไรนะ นั่นก็คือ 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 คนธรรมดา ไม่เป็นไรนะท่านผู้ชมนะถ้าเราเป็นคนธรรมดาเราก็สัญญาว่าเราจะฆ่าฆาตกรเอง แต่ผมมีอะไรจะเป็นคนตัดหัวฆาตกรเองท่านผู้ชม ผมมีอะไรจะเป็นคนตัดหัวเขาเอง ผมมีอะไรจะเป็นคนตัดหัวเขาเอง อ่าแต่ผมว่าอ่าแต่ก่อนนะตอนผมดูแมครับอะแต่ก่อนแบบคนมีไอดีแท้นี่น้อยมากเลยนะท่านผู้ชมนะแต่ตอนนี้นะผมว่าน่าจะมีเยอะอยู่นะ เออผมว่าน่าจะมีเยอะอยู่ เดี๋ยวไว้แบบถ้าคนติดตามเยอะๆเดี๋ยวผมจะทำคลิปแบบแจกไอดีแท้นะท่านผู้ชมนะ ทีนี้ผมก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะผม เอ้ย skin นี่มันเท่จังเลยเอ้ย เอ้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวมึง เฮ้ยฆาตกรอยู่ไหนวะเอ้ยฆาตกรลงมือค่ะเอ้ยนี่ไง นี่ไงฆาตกรไอ้ผู้หญิงคนนี้ ไอ้ผู้หญิงคนนี้ยิงมันเพื่อนยิงมัน
Oh no!
ยิงมันเอ้ยจิ๊บจิ๊บจิ๊บ อะไร โอ้ผมช้าว่ะท่านผู้ชม โอ้โหหลบไม่ทันเมื่อกี้อ่ะโอ้โหอะไรเนี่ย หลบไม่ทันเฉยเลยเมื่อกี้อะงงมากงงมากแม่ฮะ งงมากเลยเมื่อกี้งงมาก โอเคนะผมดูจากเปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้เนี่ยถ้าผมคาดคะเนแบบแบบที่ผมเรียนมาแบบฟิสิกส์แบบฟิสิกส์อ่าหลักยี่สิบนะครับผมก็น่าจะแบบ อ่าฆาตกรนะ นั่นไงเป็นไงล่ะ ฆาตกรใหญ่เป็นไงครับท่านผู้ชม ฆา <laughs> ตกรฆาตกรไอโอ้โหใครเป็นคนพูดเมื่อกี้วะว่าเป็นฆาตกรวะผมงงมากเลย อย่ากดอืม นายไม่มีทองหรอกเพื่อนเรารู้เรารู้ ขึ้นไปด้านบน โอเค แล้วเราก็จะเห็นคนอยู่ด้านบนนะ กระตุกกระตุกโอเคกระตุกกระตุกกระตุกเอ้ยกระตุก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 เป็นไร เฮ้ย อืมถือมีดมาจ้วงเลยแล้วเนาะหมอเนี่ย เฮ้ย นี่นายใส่เสื้อคลุมของทันจิโร่ แม่ ขึ้นนี้ได้ไหมท่านผู้ชม โอเคขึ้นได้ โอ้โห <laughs> ขึ้นมาแล้วต่อหน้าต่อตาเลยนะท่านผู้ชมนะโอเคนะผมก็ตัวสีเขียวนะ ไอ้ทหารนะท่านผู้ชมนะ เฮ้ยไอ้ทหาร ถ้านายเป็นทหารนายไม่น่ามาทำแบบนี้เลย ซึ่งเรารู้แล้วว่านายเป็นฆาตกรเราจะฆ่านายเอง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ไหน โอเคได้ธนูแล้วมันอยู่ไหน มันอยู่ไหน เอ้าโอ้ไม่ได้ฆ่าอีกแล้วโอ้โหอะไรเนี่ยโอ้หัวร้อนว่ะ โอ้เล่นตาไหนก็ไม่ได้ฆ่าแต่ไม่เป็นไรแล้วก็ชนะอยู่ดี โอเคถ้าผมก็ตามสุดท้ายแล้วนะท่านผู้ชมนะซึ่งเอ้ยกระตุกเอ้ยอะไรอะค้าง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 โอเคได้ผมมาละ โอเคนะผมซึ่งผมว่าวันนี้ไม่น่าจะเป็นฆาตกรฆาตกรนักสงนักสืบหรอกท่านผู้ชมนะ โอเคนะครับผมผมว่านะ เฮ้ยยา ตานี้เราได้เป็นนักสืบโอเคนะผมเป็นตาปิดท้ายของเรานะผมซึ่งมันดีนะโอเคนะผมนี่ตีนี่มันก็สะดวกเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะดูดิ ดูดิ ปัญญาอ่อน เฮ้ยเราต้องฆ่าฆาตกรดิเราจะมาเราจะมาแบบทำตัวปัญญาอ่อนไม่ได้ท่านผู้ชม ผมจะสังเกตการตรงนี้นะท่านผู้ชมนะ ใครเป็นฆาตกรเนี่ยเราจะเราจะยิงธนูใส่มันมันจะได้ตาย ไอ้เอาคนนี้มันหายไปไหนวะไม่เป็นไร ขึ้นไปแทนที่มันนะ ไอ้มันขึ้นไม่ได้หรอเอาขึ้นได้ขึ้นได้เอาแต่นี้โอเค สังเกตการใครเป็นนะเราจะเอาธนูยิงใส่หน้ามันนะท่านผู้ชม ซึ่งความแม่นผมเนี่ยระดับเทพเจ้านะ เฮ้ย ใครเป็น พวกนายไม่กล้าฆ่าเหรอ ฮะ ส่วนมากฆาตกรมันจะอยู่ด้านล่างนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าด้านบนเนี่ยมันจะมีแต่พวกแบบ เข้ามาอยู่กันเยอะไง เอาเลยไหมใส่เอาคนนี้เลยไหมท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยวยิงเมื่อก็ตายอีกท่านผู้ชมมา เดี๋ยวผมยิงมันเองท่านผู้ชม เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว มันไม่น่าไว้ใจว่ะทุกคนเมื่อกี้เห็นคนตายป่ะ เฮ้ยคนหน้าบนนี้น่าจะไม่มีใครเป็นนะไอ้ดำเป็นนะท่านผู้ชมเมื่อกี้เห็นคนอยู่ตรงนั้นแล้วเขาไม่ออกมา เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเช็คไปเช็คหลักฐานก่อน ถ้าไอ้ขาวมันตายตรงนี้ก็แสดงว่าเออมีคนตายตรงนี้ไหมเฮ้ยท่านผู้ชม เขายิงผมท่านผู้ชมเขายิงผมแล้วผมไม่หนีแบบนี้ <laughs> มันมันจะคิดว่าผมเป็นอันนี้ไหมเนี่ย แป๊บนึงนะเมื่อกี้มันยิงมันจะยิงธนูใส่ผมนะท่านผู้ชมแต่ว่า แล้วใครเป็นกันแน่วะ เฮ้ยฆาตกรอยู่ด้านล่างแน่ท่านผู้ชม เอ้ยมันจะยิงกันเองแล้ววะแล้วใครเป็นเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นั่นไงท่านผู้ชมมันฆ่ากันแล้ว ว้าย มาเนี่ยใครจอด เอ้าไม่โดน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  เอ้าโอเคครับผมก็ชนะอีกแล้วครับผมก็ชนะบ่อยเกินโอเคครับผมโอเค
Two thousand years later.
โอเคครับผมท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมก็ใครอยากเล่นมินิเกมอะไรก็เม้นมาเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อโอเคครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe มันก็เหมือนกันนี่หว่ากับอันแรกที่ผมพูดไปโอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้บ๊ายบายจุกูจุกู